สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน เวลานี้ทราบว่าพรรคเพื่อไทยนั้นได้มีการเตรียมการในการประชุมใหญ่สามัญประจำปีของพรรคในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับโดย ใช้หัวข้อในการประชุมว่า พรุ่งนี้เพื่อไทยเพื่อชีวิตใหม่ของประชาชน แล้วก็พบว่าล่าสุดนั้นเนี่ยการแถลงข่าวของพรรคเพื่อไทย พบว่ามีการเปลี่ยน backdrop ของพรรคโดยเฉพาะบริเวณห้องแถลงข่าวเนี่ยเป็นพื้นสีแดงสดเพียงสีเดียวพร้อมข้อความซึ่งเขียนด้วยตัวอักษรสีขาวทั้งหมดว่าพรรคเพื่อไทยเพื่อชีวิตใหม่ของประชาชน แล้วก็บรรดาแกนนำของพรรคนะครับได้มีการเปลี่ยนภาพปก Facebook แล้วก็ Twitter เนี่ยนะครับรับธีมการประชุมใหญ่ของพรรค ไม่ว่าจะเป็นคุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์หัวหน้าพรรคไม่ว่าคุณประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคนางสาวอรุณีกาสยานนท์โฆษกพรรคนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วเนี่ยนะครับรวมถึงคุณภูมิธรรมเวชยชัยที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคเนี่ยนะครับต่างก็เปลี่ยนธีมปกของ Facebook ของ Twitter กันหมดเลยนะ มีรายงานข่าวนะครับคุณผู้ชมว่า ในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นนั้นเนี่ยตอนนี้มีการติดป้ายข้อความว่าพรุ่งนี้เพื่อไทย แล้วก็ ข้างรถสองแถว ก็มีการติดข้อความพรุ่งนี้เพื่อชาวนาไทย แล้วเป็นลายมือการเขียนนะฮะซึ่งทราบว่าลายมือนั้นเนี่ยเป็นของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี ที่หลบหนีคดีอยู่ต่างประเทศนะครับ นอกจากนั้นปรากฏว่าล่าสุดนั้นมีการปล่อยคลิป วิดีโอความยาวเนี่ยนะครับสองนาทีกว่าๆ เป็นคลิปภาพบรรยากาศในร้านอาหารแห่งหนึ่งมีบรรดาสสของพรรคเพื่อไทยรวมตัวกันรับประทานอาหารเย็นและมีการวิดีโอคอลนะครับพูดคุยกับ นายทักษิณชินวัตร ซึ่งอยู่ต่างประเทศ ในการพูดคุยนั้นเนี่ยสสก็มีการเสนอให้คุณหญิงพจมานดามาพงศ์มานั่งเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยด้วยนะครับเพราะเชื่อว่าทั้งคนเก่าและคนใหม่ที่เคยเป็นสมาชิกพรรคก็จะกลับมาทั้งหมดด้วยบารมีของคุณหญิงนะครับ แล้วก็ มีการถามความเห็นของนายทักษิณนายทักษิณก็บอกว่าคุณหญิงนั้นเนี่ยอายุเยอะ นะครับอายุเยอะพูดไม่เก่งปราศัยไม่เก่ง แต่ว่า เหมาะในการที่จะมานั่งเป็นประธานการประชุม พร้อมกับบอกนะครับบอกว่าได้วางยุทธศาสตร์แนวทางการขับเคลื่อนพรรคเพื่อไทยไว้แล้ว ว่าจะตั้งครั้งหน้าเนี่ยนะฮะในการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยจะต้องมีชัยชนะ แบบ เรียกว่าถล่มทลาย หรือว่าแลนสไลด์ อีกครั้งหนึ่ง ในคลิปนั้นสสก็ปรบมือโห่ร้อง ด้วยความยินดีนะครับ แน่นอนครับคุณผู้ชมครับ คลิปนี้อาจจะสามารถใช้เป็นหลักฐาน ในอนาคตได้นะครับว่า นายทักษิณชินวัตรนั้น เป็นผู้ครอบงำพรรคเพื่อไทยหรือไม่ นะครับอยู่เบื้องหลังในการดำเนินกิจกรรมทางการเมืองของพรรคเพื่อไทยหรือไม่ งานนี้แหละนะฮะ มันจะทำให้ สถานการณ์เปลี่ยนได้เลยนะฮะ สถานการณ์เปลี่ยนได้เลย เพราะว่าคลิปนี้เริ่มถูกเผยแพร่บนโลกออนไลน์แล้วนะครับตอนนี้ ไม่รู้ล่ะครับว่ามือดีคนไหน ที่เอามาปล่อย บนโลกออนไลน์ แต่ว่า อยากให้คุณผู้ชมนั้น ได้ไปชมกันเต็มๆนะครับ สำหรับ คลิปนี้ ที่นายทักษิณนั้นได้วิดีโอพูดคุย กับบรรดาสสพรรคเพื่อไทยไปชมกันแบบเต็มๆครับ
ถ้าคุณหญิง มาเป็นหัวหน้าพรรคท่านจะว่าอย่างไรครับ ผมเพิ่งออกมาเมื่อกี้เองครับ
<laughs> ก็ คุณหญิงก็ เป็นคนไม่ชอบการเมืองที่สุด ตกกระไดพลอยโจร
แต่แต่ท่านถามผม
เพราะว่าผมเอง
ถามวันนี้ว่า
อ่า
ถ้าสิ้นเดือนผมไปพบ กับเจ้านาย ให้ถามหน่อยว่าถ้าคุณหญิงรับปากว่าจะมาเป็นหัวหน้าพรรค ท่านทักษิณจะว่าอย่างไร
เอ่อผมว่าคุณหญิงอาจจะอายุมากไปนะ
จะเป็น
เพราะว่า อ่า
ถ้าท่านมาจริงๆนะครับ จะเป็นแม่เหล็ก
อ่าฮะ
ลูกน้องเก่าท่านกลับมาหมดเลยครับ
เออก็เข้าใจได้ฮะแต่ว่าเพียงคุณหญิงเนี่ยถ้าไม่ใช้ไม่จำเป็นอย่างยิ่งยวดจะไม่ขอลงการเมืองเพราะหนึ่งไม่ชอบสองปราศัยไม่ไม่ถนัดปราศัยไม่ถนัดที่จะพูดต่อหน้าคนเยอะๆเป็นคนนั่งเป็นประธานที่ประชุมได้แต่ว่าไปขึ้นปราศัยเวทีไปพูดทักทายประชาชนจะทำไม่เป็นเพราะเป็นคน ไม่ชอบ public speaking ไม่ไม่ชอบไม่ชอบงานข้างนอก
แสดงว่าผมคิดในใจนี่ไม่มีผิดเลย
ก็แต่ถ้าจำเป็นผม ถ้าเป็นจำเป็น
ท่านเก็บไว้ใช้คนเดียว
ก็เอา ก็ ก็ ผมผมมีผมมีหลาย หลายแนวทาง รับรองว่า แต่ละแนวทางเนี่ยสสที่คิดจะออกรับตังค์เข้ามาแล้วต้องเอาตังค์ไปคืนอ่ะ เพราะว่า ชนะธรรมดามันไม่เป็นรัฐบาล ถ้าแลนสไลด์มันไม่กล้าเป็นรัฐบาล ต้องเอาแลนสไลด์ชนิดที่ไม่กล้าเป็นรัฐบาล ผมผมคิดว่ามั่นใจฮะ และโดยเฉพาะยิ่งยิ่งพวกเราที่ ยังอยู่ร้อยกว่าสามสิบกว่าคนเนี่ย ก็ แข็งแรงทุกคน แล้วก็สามารถขยายเส้นขยายเขต ในจังหวัดใกล้เคียงกันได้